เอาละครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ใน map ที่มีชื่อว่า Freddy Fazbear ใช่หรือเปล่าวะแล้วก็ Eternal Night ตามหลังไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกัน กดเล่น Story Mode เลย มาวันนี้มากับเพื่อนคนหนึ่งนะเขาเป็นใครก็ถ้าอยากรู้ก็หลังไมค์ได้นะครับขอไม่พูดมากแล้วกัน มาสร้างห้องเลยเปิด voice chat ได้ด้วย Private room Private room เล่นกับเพื่อนเท่านั้นเล่นกับเพื่อนมั้ยหรือว่าเปิดรวมเลยน้อง
เพื่อนบอก
<laughs> เล่นกับเพื่อน
เพื่อนพ่อก็บอก
เพื่อนพอนะ
ใครน้องมึงวะ ใครน้องมึงวะ
ความยากเป็น normal hard nightmare normal นะกดสร้างมาเลยคืนที่1ความยาก normal ตัวคูณ 1.0 โอเคเซิร์ฟเต็มแล้วเริ่มเลย นี่มากับมโหระการหน้าตานี่ น่าจะคล้ายๆกับเดิมอะไปในเฟดดี้เฮ้ยอะไรวะโคตรมืดเลย
แชทเด้งเลย
เฮ้ย ขี่รถ เดี๋ยวเปิดเสียงหรือยังวะยังไม่เปิดนี่วะมาเปิดละ ตอนนี้กำลังฉากเครดิต วางไม่ทัน ตามนั้น
อะ
super flashlight ให้ซื้อที่ไม่มีเลยสักบาทเลย ไปเลย
ก็มึงจดเนาะ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้ กูก็ไม่มี
คนเราเรียกกันแบบนี้เลยเหรอวะ
เออภาษาว่าแบบนี้ที่มันอะไรวะที่เฟดดี้มันวิ่งดุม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 แล้ว
เฟดดี้วิ่งตุ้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 งอะ
Tung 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 sahur.
ตุ้งตุ้งซาฮูดเหรอ ฉันรู้สึกแย่กับสิ่งนี้
ไม่ใช่
อะไรวะ
ไม่ใช่
เฟดดี้กับตุ้งตุ้งตุ้งซาฮูดเป็นคู่หูกันเหรอวะ
ไปแค่นั้นลาว
วิ่งมาพร้อมกัน
ไม่ใช่
ยึดมันไม่มีไฟฉายเอาเนี่ยเจอละ
ไม่ใช่
ถือไฟฉายมา
โอ้นี่ไง
มืดจัด มีฟักทองด้วย
โอ้ แจก
มีถังขยะมีอะไรไหมเนี่ยถังขยะดูไม่ได้เลย นี่ต้องไป ดูอุ้ย
โน
Oh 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 oh
พวกกูมาสี่คนเหรอ
ฮะ
กูมาสี่คนเหรอ
มา4 คน
หายไปไหนอะสองคน เออมาสี่คนหายไปไหนสองคนวะ
ใครบอก มากัน2 คนไม่ใช่เหรอ
ก็มา cutscene นู่นไม่เห็น cutscene มาสองคน
มันแค่ cutscene cutscene คือเขาเอาตัวละครมาร่วมด้วยว่าเราเล่นจริงก็มีเท่าที่เรากดเข้ามาเล่นอะแต่ว่าไอ้นี่มันไปทางไหนวะนะ
ก็รู้อยู่แต่มันมา ก็ให้มันแสดงมาหน่อยได้
<laughs> เดี๋ยวไอ้นี่มันไปทางไหนวะนะ มันคงยังไม่เริ่มใช่ไหม เฮ้ยมันมีโครงกระโหลกด้วยไม่มีฟิวส์พลังงานเหรอ
ใส่
fuse box room
กูชอบเกมแบบที่มันกระโดดได้
อันนี้อะไรวะ ชอบเกมแบบกระโดดได้อะทำไม ดูอุ่นหัวใจอะ
กระโดดไม่ได้มันขัดใจ
เออ
มันขัด นิ้วโป้งอะนิ้วโป้งมันอยากกระโดด
อันนี้ นี่คือยังไงวะ เฮ้ยอ๋อจะจัดการเองเหรอ
อะไรเกิดอะไรขึ้น
เก็บอะไร มันเปิดอะไรอ่ะ อันนี้ท่อรั่วๆแล้ว ซ่อมผิดไหมล่ะ
มันขี้โม้ยังขี้โม้อะ
ใครขี้โม้ใครขี้โม้ใคร
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้กัน
นี่มันต้องการอีกอันหนึ่งเลย
อ๋อคือต้องไปหาอีกเหรอ
อาจจะใช่มั้ง
อะไรอะ
อ๋อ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 สับไป
ไปติดแล้ว เหรอ
กูเผลอสับสวิตช์ลงเหรอเมื่อกี้
เปิดสายสวิตช์ลง
แล้วมันต้องการอีกอันหนึ่ง
ไม่มันเอาไว้เดินเต็มพลังไหมเหรอนี่ไว้เดินคร่าวๆอ่ะ
ถ้าไม่มีเหรอ อ๋อดับแล้ว
อ๋อมันเรียกแต่ห้อง มันจะบอกอยู่ว่าพลังงานนี้สามารถใช้เอาไปใช้ในห้องไหน
ไฟดับแล้วทำไง
ถ้าอันกลางมันเอาไว้อะไรวะ ไปสำหรับห้องความปลอดภัยรักษาความปลอดภัย
ไฟดับแล้ว
ไฟดับแล้วเหรอ มันไอพวกนั้นมันอาจจะเดินได้มั้ง
ไฟติดแล้ว ไฟดับแล้ว ไฟติดแล้ว
มีลูกเล่นเนาะ คนนี้
อะไรวะ ถึงว่าเสียงเคาะไอ้เหี้ย
มาเป็นเพลงเลย ห้องรักษาความปลอดภัยอยู่ไหนวะ
โอ้
Security Room เนี่ย
โอ้ อ๋องเลยอ่ะเจอทีนี่อ๋องเลยยืนอ๋องเลย
คุณต้องการ pillar เพื่อจะมาเปิด กล่องนี้ What is pillar Security Room อะไรเนี่ยแอบแล้วเข้าตู้
โอ้
เปิดจังวะ ปิดประตูปิดอะไรไม่ได้เลย ให้ไปหาอันนี้ก่อน ฟิวส์ หาพลังงานมาใส่
อ๋อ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  อ๋อ
แล้วมันจะไปเอาตรงไหนวะ fuse box เวลาเหยียบแก้วมันจะขึ้นโลโก้เตือนด้วยว่าบาดเจ็บประสาทอะไร เปิดมาเจอกับ
อ๋อ
ฟ็อกซี่
อันนี้มีโน้ตอยู่อ่ะเป็นหมา
ตรงไหนโน้ต
เดินมาฝั่งไอ้เนี่ยโอ้โหห้องอุบาทเลยวะเออน่ากลัวห้องนี้ไม่มาวะ
โอ้โหอะไรเนี่ย ไอ้นี่กระดาษมาเต็มหน้ากระดาษเลยไหมตัวอักษร
กระดาษสมุดอันหนึ่ง แล้วก็มีการเขียนข้อความด้วยนี่
แต่แบ่งไว้เป็น เซตๆใช่ไหม
เออใช่งงนะงงนะ
วันนี้เวลาประมาณ4 โมง 4 โมงตอนเช้าตรู่พนักงานร้าน Freddyfazbear Pizza ซึ่งมีชื่อเสียงจากหุ่นยนต์ animatronic ขนาดยักษ์ที่ใช้สร้างความบันเทิงให้เด็กๆถูกเครื่องจักรที่ยังทำงานอยู่กัดที่ศีรษะ ตามที่เจ้าของระบุว่าหุ่นยนต์ animatronic จะทำงานในเวลากลางคืนเพื่อป้องกันไม่ให้กลไกของมันหยุดทำงานในวันถัดไป การกัดดังกล่าวทำให้เกิดการบาดเจ็บที่สมองส่วนหน้าของพนักงานที่ทำงานกะกลางคืน ระหว่างการสอบสวนเจ้าของระบุว่า animatronic กำลังอยู่ระหว่างการบำรุงรักษาภายนอกสถานที่ ดังนั้นจึงไม่สามารถวิเคราะห์ได้โดยทีมนิติเวชได้ทำให้ยากต่อการระบุสาเหตุที่แน่ชัดของอุบัติเหตุ ตามรายงานของฝ่ายบริหารสาเหตุที่แน่ชัดอยู่ระหว่างการสอบสวน เจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งเหตุและกำลังรวบรวมคำให้การจากพนักงานคนอื่นๆหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวเจ้าของร้านจึงตัดสินใจปิดร้านพิซซ่าอย่างเป็นการถาวรเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดปัญหาซ้ำอีก โอเคไอ้ตัวโลเจอได้ยังฟิลสีเอ็นอันสุดท้ายสีม่วงมา
ยัง ไม่ฟิวไม่มีสีสีเหมือนกันเลย
ไม่สีเหรอ
ต่างกันว่านะ
อ๋อ
เออโอ้ตกใจแม่ง
เจออะไร
โทษ
Turn off power อ๋อให้ปิด ไอ้พลังงานก่อนที่จะเอาฟิวออกมา
เนี่ยมันมีอีกห้องนึงอ่ะ โอ้น่ากลัวห้อง
อีกห้องหนึ่งตรงไหน
ห้องที่หุ่นยนต์อยู่กันเยอะๆไม่ใช่ห้องที่มึงไปอ่านโน้ตอะที่พวกเราเกิดเลยอะ
ที่เราเกิดเลยอ่ะ
ใช่ไหมวะ โอ้ยเฮีย น่ากลัวอะ
น่ากลัวอะไรน่ากลัว
บรรยากาศ
บรรยากาศเหรอ ไม่ชอบหุ่นยนต์เหรอ
เออแล้วที่
ร้านพิซซ่า
ไม่แบบเวลาอยู่ที่มืด <laughs> ก็เห็นแค่วงกลมไฟฉายนั่นแหละ โคตรเกลียดอะ ตกลงเจอยังอันที่สาม
ยังเลย ดูมืดยังวะ ไฟฉายมันส่องได้ไม่หมดอ่ะเฮ้ยอะไร
นั่นน่ะใช่
stack 30% โอ push คืออะไรวะ เรียกสัญญาณเก็บมา นี่คือ screwdriver ลมเปิดมีตรงไหนที่มันเอาไว้ไขไหมไอ้เขาเรียกอะไรช่องท่อไว้รอดนะที่ไม่สามารถที่ยังไม่เปิดทีนะ
เนี่ย
โอเค เดี๋ยวนะมันก็ที่เดิมไม่ใช่เหรอ
เพื่อนได้ไงมันมีอีกมันมีอีก
มันมีอีกนะแต่จำไม่ได้อยู่ไหนเดี๋ยวต้องไปเดินดู
มันมีอีก ผม กูจำได้กูจำได้ตามมายังเนาะ
มี stamina เลยเหรอเนี่ย
มีนะโอ้โห
ไม่ใช่มันทะลุใช่ไหม
มันทะลุตรงนั้นแหละเปิดไว้ก็ดีเอาไว้จุก
เออไปจุกทำไม
ปิดแล้วเผื่อไม่รู้
เจอแล้วเหรอ
กูปิดเผื่อมันมีอะไรเกิดขึ้น
เดี๋ยวนะเจอแล้วนี่หว่าอยู่ที่มือลืมดูเลย
ใช่
เออ
ฮะ นะฮะอยู่ในตัวมึง
มันติดมือไปตอนไหนวะไม่เดี๋ยว
มึงนะมึง
แต่มันเพิ่งเห็นนะ
มึงนะมึง
ก่อนหน้านี้ดูแล้วนะไม่มี
อยากกูรู้ว่ามึงตาถั่ว
มันเนียนนะมันเนียนกลมกลืนอะ
นี่ตรงนี้
อะไรอะ
มากลับมากลับมากลับ มากดล็อกมา
เปิดช่วยนะ ให้ไปห้องรักษาความปลอดภัย
มันมีต่อ มันมีต่อเต้นเต้นกลับมาก่อนเต้นกลับมาก่อน เต้นกลับมา
เข้าไปออกไม่ได้ โอ้โหคนเรา
เออ
ฉันเจอห้องรักษาความปลอดภัยแล้ว
นะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว
นี่คือสถานที่ที่ปลอดภัยของคุณระวังที่จะได้รับบาดเจ็บ โดยประตูและอย่าใช้พลังงานเยอะเกินให้เข้าไปในโหมด กล้องวงจรปิด เพื่อดูในโซนด้านหน้าแล้วก็ดู ในสิ่งที่เรียกว่า กล้องเหรอ กล้องมุมของพับเพชร แล้วก็ให้แน่ใจว่าให้มันชาร์จไว้ตลอดเวลา คุณต้องใช้ปุ่มนี้ในการกดค้างยังไงวะเข้าโหมดกล้องเลยวะ อันไหนที่เขาบอกโซนด้านหน้าที่มีพับเพชรใช่ไหมอันนี้เหรออันนี้คือพับเพชรวะพับเพชรคือตัวไหนละ
ทำไมเงียบเลย
วันโซน มันกำลังเช็คว่ามันมีอะไรบ้างตอนนี้ Entrance to the pizza โอเคมันมีกี่ตัวนั้นนับดูสิเผื่ออยู่ครบ มีโซนด้านหลังด้วยโอ้เยอะนะเนี่ย ไม่ใช่โอ้โห เป็น30โซนเลยเหรอ
30 โซน
ไป เช็คดูก่อนไปเช็คดูก่อน โซนหลังมี 3โซนอะ
เช็คเลยทำไม
เช็คลองจำดูว่ามีอะไรบ้างอันนี้คือเริ่มแล้วหรือเปล่าเริ่มปฏิบัติการแล้วหรือเปล่า
ก็เริ่มแล้วแหละ
เริ่มแล้วเหรอ เปิดพัดลมนะโอ้เปิดได้
มาเริ่ม คืนแรกเลยไงแสดงว่ามันแอบในถังขยะพวกนี้ได้ใช่ไหมมันจะแอบทั้งวันนะได้ไหม ถ้ากูแอบในถังขยะทั้งวันกูจะปลอดภัยไหม
มันอาจจะแอบได้แบบเขาเรียกอะไร เนียนไม่หมดนะอาจจะมีหาเจอมีโอกาสหาเจอแต่ว่า ก็ดีกว่าไปเดินอันนั้นเดินแบบโล่งๆเลยดูกล้องก่อนนับตัวละครนะ
ไฟฉายมีฐานตา
บอกให้ดูที่ front door ไหม
ไฟฉาย
ฟ็อกซี่อยู่ ใครวะนะ บันนี่อยู่ เดี๋ยวนะพับเพชรไปไหนวะ พับเพชรนี่ตัวไหนแล้ววะเฮ้ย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  มีตัวเดินมีตัวเดินตัวอะไรไม่รู้
ปล่อยมันเดินไป
มันอยู่ไหนวะเดินอยู่ทางไหนอะ
ไม่รู้
กลับรูใหม่ก่อนเดินไปไหนแล้วอะ
ซ้อมซ้อมซ้อม แบบเห็นปุ๊บวิ่งมาปิดประตูเลยซ้อมซ้อมไปก่อนซ้อมไปก่อน
คือมันต้องเดินยังไงงงกับแผนที่ยังเฮ้ยเสียงอะไรอะ
ใส่เต้นงงวะ
ตึนตื่นตื่นตื่น
เสียงกูเดิน
เฮ้ยมันเดินอยู่ห้อง ที่5
โอ้
เฮ้ยมันห้อง7ละ
อ๋ออ๋อใบไม้อ๋อใบไม้ใบไม้ตกใจหมด
ห้อง7ละห้อง7ละงงว่ามันเข้าทางไหนวะเฮ้ย
โอ้เสียงมืดวะ
พลังงานหมดมั้ยปิดตู้ได้ไหม เรียบร้อยปิดตู้ไม่ได้ไฟฉายก็หมด
ไงดีวะ มันจะหมดไวไปไหม
สวยละ
พลังงานจะหมดไวไปไหม
แล้วมันจะเอาต่ออย่างไรอะรอคืนใหม่เหรอ
เฮ้ย เปรียบตู้
แอบตู้ไปก่อนนะ แอบตู้ไปก่อนแล้วกันมันมีข้อจำกัดเลยไหมถ้าแอบตู้
ไม่รู้ดิอ่ะลองเอฟในตู้
เช่น แอบยังไงให้เนียน
มันเหมือนมีหลอดอะไรทุกอย่างพออยู่ในตู้
ลูกกลัวเลยอ่ะ เดี๋ยวนะ
เออหลอดถ้าหลอดนี่เต็มคืออะไรวะ
ต้องกระดอกต้องกระดอกนานเกินนานเกิน
อ๋อเสียเลือดอ๋อเสียเลือด อยู่ในตู้นานเกินไม่ได้เสียเลือด
แล้วนอกมีอะไรไหมนี่
แล้วทำไมกูเลือดลดเรื่อยๆนี่ อ๋อ
ไม่มันติดสถานะอยู่อ่ะ
อ๋อ ติดก็นานด้วยนะประเด็น
โอ้ไม่น่าเลยใช้ไฟฉายเยอะเกิน
เฮ้ยทำไม
หมดละ
ทำไม ทำไมรู้สึกว่าพื้นมันสั่นสะเทือนวะ
ดูนะมันทำอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวดูเวลาไม่ได้เลยเหรอโอ้
มันเลยเมื่อกี้พื้นสั่นสะเทือน
มันมาแน่เลยวะ
แล้วมีตัวเหี้ยอะไรวิ่งเข้ามา ไม่รู้อะ
ทางไหนสักทางนี่
เขาให้ไปหาฟิวส์
ต้องไปหาฟิวเหรอฟิว
ไป
respawn ด้วยเหรอ
ไม่รู้ว่าไป
ไปฉายหมดแล้วเลยประเด็นเนี่ย
ไม่แน่มันมีฐานให้เก็บตามพื้นใช่ก็หมดไปเถอะ โอ้อยากกดออกตัวนี้เลย
เดินลำบากจังวะ
บิดไปนอน
บิดไปนอนเลยเหรอนอนอย่างสดใสเลย
โอ้
ตายแล้วเหรอ
ยัง
เดินไม่เห็นทางนี่ประเด็น
Run.
มันตามเหรอ
เอาอะไร
ตัวอะไรไม่รู้เดินตามหลังไล่ไปแล้ว แอบทันไหม
เอาแล้วกูอยู่ที่ไหนวะเนี่ย
แอบไม่ทัน เดี๋ยวปิดประตูปิดประตู reload the puppet ต้องกด spacebar ให้ทันเหรอเฮ้ย puppet มันจะพังประตูตู้มันจะพังประตูตู้รอดแล้ว มันอยู่ห้องอันนั้นห้องควบคุมความปลอดภัยไม่รอดแล้วรอดแล้ว
ตายแล้ว อ๋อ
ถ้ามันแบบกดอะไรกดปิดประตูแบบดึงประตูกลับมันไม่ให้มันเปิดนะสุดท้ายมันท้อมันไปเลยถ้ากดทันนะแต่ต้องโคตรรัว โอ้แต่ว่า
ไม่หาฟิวไป
มันไปไหนวะ puppet มันไปไหนวะ
เออกูอยู่ห้องนี้กูปิดประตู
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น
กูโดน jump scare
โอ้
กูโดน jump scare
คุณจำสเก คุณจบสิ้นแล้ว